มาพี่น้องสังเกตน้องกลางหาฮัานใจทางปากไปไต้ต้นไต้ต้นยังะวคือนี่แถบบ่ได้นอนเลยบางคืนแต่ว่าเพิ่นก็บ่กคอยงอแงเนาะเพิ่นก็ก็ยังได้หลินเพิ่นอยู่เนาะเดี๋ยวประกาศเตื่นขึ้นมื่อวานแล้วประกาศฮั่นใจหมอเอาฮัานใจทางปากบางทีเพิ่นก็เอายิบท้องยางยิบยังให้เพิ่นหลินเพิ่นก็หลินพี่น้องทงพลาสติกนะวะเนาะแล้วเงี้ยเสียงไอ้พี่น้องฮันใจทั้งปากไปไต้ต้นไต้ต้นเนาะ เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยบางเอาไปหมากอะทำความสะอาดนี่คนเดียวแล้วก็เมื่อยนะบางขี้ฝุ่นก็ร่ายร้ายมื่นหนึ่งเฮ็ดเทอหนึ่งบางทีก็สองมื่นบาหวานในขั้นเฮ็ดเขียดเฮ็ยังแน่กะเป็นบริสเลสบริสทูน้อขี้ฝุ่นขี้ง่ายพี่น้องจะไม่เสียหลูก็ไม่เสียเฮ็ดงานบ้านนะจะได้ก็บเป็นลำไก่ให้นำเด้อพี่น้อง ว่าได้เฮ็ดเขียดแล้วเว้ยแพ้ไปยั่งเขียดแล้วพี่น้องได้เงินมามันอนึงกะบซื้อยาหนักหนงเนาะยามาให้หน่องสันดีแน่ไม่ใหญ่แน่นะไม่ใหญ่กับวงมวลเคืนนี่ก็ไปซื้อยามัดหลายสิบแล้ว คือไปซักเครื่องเซ็ตมาแต่ก็ยืดร่างกายซะแค่เสร็จทูสเลยพี่น้องซกแค่ก็มาปัดโกดก่อนจ้ะพี่น้องหมายถึงเสร็จตู้เย็นเสร็จพัดลมเสร็จโต๊ะเสร็จตังเนาะมันมีโตไมีตังเลยพี่น้องเสร็จมองเอาไปกินน้ำเสร็จอันไหนลังเคยลังบวงแหล,และอะไรกันมาโกดเถื่อนพี่น้อง มื่อไดบ่ได้เฮ็ดเขียกระิเฮ็ดประมาณนี้เนาะเฮ็ดงบานบียบานเบียเขือนนี่แหละพี่น้องเ้ยต้องเจาไข่เย็นซะฟาดกวนเฮือนคั่วแหละกิมาฟาดกวนในใจพี่น้องเพือนท่านแล้วนังกรตือน่จ้าพี่น้องนบ้านเฮือนกแล้วนนบานเน่เนนเ่เเ Então, graças. เด้เด้แม่อาไเด้แม่อ่าเด้วปานหนีเอาเนาะกันบาสทคนเอาเนาะกันนทูดอกเะเครื่องก็าต้องซักมันดอกเนาะชิูเพื่อแหลกมาสิไปซักเครื่องกลัวนชิตื่นนาะุดถ่ายจะได้ตือนแล้วท่านนเหยังหังมากนคโอ้มสิไปห้าหายหนาไปกินที่ลงเลย Tại con nhá, bà ấy kín làm sáng, kín làm nhang nó. Đưa này ôi, thằng nhóc ơi. Mấy thằng sư gấp sư, nàm cả sư, nàm cả sư. Cô bà này, nâng cả kín làm sáng nó với nó. Tại con có kín làm đẹp, tác kín làm sáng đấy nhá. Cột khống khủng tác kín nó. Rồi, rồi, rồi. แมวทงเหือนี้บ่ท exactly. ุ่งไลเหมือแเหมือนเฮ็ขียดก็ข้าขียแต่พ่อว่ไเขียแต่ก็หลกสบ้าเออไม่ได้สียบ่ขี่ละว้าขีแตกเ้อขี่แตกอีกอ้ยอะ Việt nó còn số khi nào đây xấu tao bay tao phe mi văn nhau đấy, mi bàn mười, mi bàn cất, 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 ไอใสแ่เแทงแพงแทงแท่งแท่งแพงแโบรรยากาศยามสาโอ้โยขี้โมกพี่น้องเออโอ้ยแผงเลยแพงนี่น่ามันเคืนี่ก็โรคเตรษฐมิจองสามเถือพี่น้องเอยจนแถบสิบบรดนนอนเลยบังคุมตาซะแก่ียวนะโอ้ยแถบสิบเบดนนอนเลยแม่กันนะ าบหัวหลูกก็ยังตะหลูกซอกเนาะมันฮอนาะหอนะแม่บ้นน mm. ้ำตาก็ซสืมเลยอาวเ็นเ็นมากิกๆะหมากิกๆวะเลยนักกิ๊กๆวะเลยตอมงมากิกๆเตรวิส wow ่งค so ้ัปลอดดีอ่ะไปต่อีต่อนะหมาล้านเนาะเอามาผามกันนี่ขาหาก รถไทยพี่น้องเอยดีแต่เขาคนบริเนม่ยมึงทางนะเนี่ยมันมาหอดไก่ครับอันนี้บริเนี่ยเอ๊ะอะไรเป็นยังไงกสายไหนเห็ดซาบกับท้องสิมหาเขาขายอยู่ตลาดท้องสิมหาสิมหาโอ้เถื่อกับท้องสาวท้องสาวเพราะว่าพอรอดสิแปดกับบรอดนะ เขียนหน่อยจ้าพี่น้องร้านถือไปเหยื่อไงเนาะเขียนน้อยๆเขียนในยแตงเขียนขาข่ำมามาเข้ากับเขียนตะอึเขียนเห็นไหมพี่น้องนี่บัากหลายเนาะทงหนึ่งสิบพันกี่พี่น้องกชิจับไแต่ละเต้โอ้ยหมื่นมึงเนาะมันนี่นาะนี่นาอยเดซีทงมันเนาะคาร์โรลกระซิบผันนะแม่นวะคาร์โรลิบันวะสักพันเออ โอเคนะหลายเตอ๋อพอกินเนาะท้องนึงพ่ออ๋อแหละนะอยาไปบังเป็ดกันพี่น้องมาเป็ดออไข่บ่เนาะเนี่ยมาบังเป็ดก่อนเป็ดไข่อยู่บออ่เนาะเสียงหองก้อยอยู่เลยนี่เนาะไข่มาให้น้องกุ้งได้ต้ตมกินกับข้าวนี่เอาจะเสมาขึ้นเถิงคักแต่มะเนาะแบบนี้เนาะ บ่ขาคพี่นนองเ้ยยังเป็ดสองตัวน้องายเมืแลหรอเป็ดมันเหลิมเงามันไก่พอดีเลือหลอดตัวหนึ่งพี่นนอกเ้ยหลอดตายตัวหนึ่งไก่เจ็ดแปดตัวกันตายเมืดอยังตัวเดียวตัวเดียวหันหลอดตายมันเงาแล้วเอายาให้มันกินเนาะซุ่มหันบ่ได้เงาบ่ไหยังตายบัวเดียวเลยเนาะโอ้ยว่าเป็ดไก่สิลงหนักอะตายเรียบ เดย่างตัวเดียวสีดำนนีี่่ไอแม่ไปบังหดขาวก่อนบังหดขาวก่อนขาวขึ้นแล้วไปขาวขึ้นแล้วไปขาวขึ้นแล้วเด้ซิกขาวกันจพี่น้องโอ้ลงไปเนาะลงไกลผูกตีค่ะไก่ผูกตีย่างแม่ตัวหนึ่งอ่าไก่ผูกตัวหนึ่งไก่แม่ตัวหนึ่งเนงาะหมูหมอีแม่ก็ตายพี่น้องเอ้ยเป็นตานายหมูเนาะ จ้าสำหรับคลิปน้องกังก็สิ่ขอจบคลิปเด้วจ้าถ้ายมาพคลิปนี้กาฝาก็ได้ก็แ่บไปกันรงคาญให้น้องกังเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยน้องกังหันใจเบอกเลยจ้าบ๊ายบาย